ไปตลาดเอาสักก่อน วันนี้ไปตลาดหน่อยเด้อพี่น้อง ไปเข้ามาไปตลาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าพี่น้องจ้าจะไปเดินตลาดน้อย
เดินเลาะร่องค่ะเดินเลาะร่องออกกำลังกาย
วันพฤหัสไปตลาดนัดวันนี้ไปตลาดประจำหมู่บ้านเด้อจ้าไปกับสมคือเก่า
เดินเลาะร่องออกกำลังกายแต่เช้าค่ะพี่น้อง
<laughs> ออกกำลังกาย ตอนนี้อั่นพวกเราอยู่ศูนย์กลางของปฏิปายาได้จ้ะเวียอิตาเลียกับไอพิสมาดอนนี่นะตรงหันมันจะเป็นต่อ เป็นไอไอไอเชื่อมกัน ตรงนี้มันจะรถบ่ผ่านนะจ๊ะเฮ็ดให้คน ไอไอที่ให้คนเข้ามาเดินยามแลง ไอตรงนี้ยามแลงยามเช้าอ่ะ คนเขาจะมาชุมนุมกันอยู่นี่ล่ะช่วง อันอันอันยามแลงยามเช้าจ้ะเป็นหม่องพักผ่อน รถเขาจะบ่ให้เข้ามาเลยหม่องนี้ เบิ้งเบิ้งอาจเป็นข้อมูลนำตรงนี้ มันจะเป็นศูนย์กลางของปฏิปายาเลยตรงนี้ด้วยจ้ะ นี่คนยามเช้าเขาจะเอาหมาออกมาเดิน อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าการของปฏิปายาได้จากสีแดงๆนี่ ไอ้ตรงนี้แหละ เห็นนี่แหละจ้ะสถานที่ ประจำหมู่บ้านของเฮาศูนย์กลาง ยามแลง คนเต็มเลยจ้ะตรงนี้พอมันฮ้อนคนจะออกมานั่งตรงนี้แหละ
เที่ยงคืนก็บ่เข้าเรือน
ตอนนี้ <laughs> เที่ยงคืนก็บ่เข้าเฮียนกว่าจะกว่าจะค่ำกว่าจะมืด หน้าร้อนยิ่งอยู่เดึก ร้านค้าอยู่นี่ขายดีมากเลยนี่พวกเครื่องดื่มเนี่ยเพราะมันมันร้อน
พระอาทิตย์ตกสามทุ่ม
อือฮึ
สามทุ่ม
พวกเราจะเดินไปตลาดนะคะ ตลาดอยู่ตรงนู้นเดินไปห้านาทีก็ถึงแล้ว จากศูนย์กลางของปฏิปายาเนาะจ้าเนาะตลาดมีประจำวันจันทร์ จันทร์ฮอดพุธ
เขาบอกว่า เขาบอก summer sale ทั้งหมดเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ลดลง
เออฮะ เออฮะ ใช่ไงทำไมเขาถึงเซลล์มันพึ่งอันนี้นี่
มันเป็น summer ไงวะ
นี่ค่ะมันก็คือเพียสบดอนนี่นะนะคะ ตรงข้างหน้าวานเนี่ยค่ะ ที่วานมาดื่มกาแฟกับเมลานี่ตลอดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นศูนย์กลางนะคะ คนอิตาเลียนมันก็จะมีสองที่นะคะ ที่ให้เขาเรียกนะคะ ก็คือจะมีตลอดนะคะ มีทุกจังหวัดเวียโรมมาเวียอิตาเลียแล้วก็เพียสนะคะไอ้ตรงนี้นะคะ มีทุกหมู่บ้านนะคะ เขาจะเรียกเหมือนกัน ต้นไม้ดูค่ะ ใบกำลังร่วง ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ทุกคนค่ะ ร้านไอ้ร้านค้าที่เขาขายนะคะ เสื้อผ้าอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ก็จะมีลดราคาด้วย summer sale นะคะ ทุกคน เราก็จะเดินตามซอกตามซอยนี่นะคะ ไปตลาดนะคะ ทุกคน ส้มก็เดินมาจากบ้านนะคะ เรามาเจอกันตรงที่ศูนย์กลาง ที่ว่าการของหมู่บ้านปฏิปายานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า เรามาถึงตลาดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ มันยังเช้าอยู่ค่ะ พวกพ่อค้ายังเอาสินค้ายังเอามาลงไม่ครบเลยค่ะ ทุกคน บางคนก็เพิ่งมา บางคนก็เพิ่งตั้งร้านนะคะ ทุกคนค่ะ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เรามาเช้าเราไม่อยากจะร้อนนะคะ ทุกคนค่ะ อากาศร้อนค่ะ ช่วงนี้ ร้อนมาก วานก็ยังพูดกับส้มอยู่เลยว่าคนไทยอยู่ได้ยังไง ยังถึง สี่สิบ องศา ไอตอนนี้เราก็แค่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตอนเช้านะคะ ก็ถึงว่าร้อนมากแล้วนะไอร้อนมากแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ทุกคนก็จะจำได้นะคะ ไอ้ทางตรงนี้หวานถ่ายไปวิดีโอประจำนะคะ ทุกคนไอ้ตอนที่ไปส่งมาซิโมไปโรงเรียน เราก็ต้องผ่านถนนตรงนี้นะคะ ทุกคน ภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ ทางอิตาลีภูเขาเยอะมาก มากจริงๆค่ะ ทะเลก็สวยด้วย แต่ทะเลทางนี้เนาะเขาจะเป็นหินนะคะ หินเล็กๆ เศษหินเล็กๆ เราจะเดินเท้าเปล่าไม่ได้นะคะ เราต้องใส่รองเท้ายาง เหมือนรองเท้าที่เขาใส่ยิมเล่นน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะได้ไม่เจ็บเท้า เพราะมันเป็นเศษหินเล็กๆ อยู่ใต้น้ำ อยู่หาดนะคะ ทุกคน แต่น้ำเขาสวยนะคะ ทะเลที่นี่ก็สวย ก็ไม่แพ้เมืองไทยเหมือนกัน แต่บ้านเราก็จะเป็นทรายขาวละเอียด ที่นี่ก็จะเป็นโขดหินนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ร้านค้ายังมาไม่ครบนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาเช้าก่อน เราไปดูผักผลไม้ช่วงเช้าเรา แล้วก็ไปดูเสื้อผ้ามือสองด้วยค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ แต่วันพุธเขาแต่วันพฤหัสเขาจะย้ายไปที่ตลาดนัดนะคะ ที่วันตลาดใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ ที่วานเคยไปถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะไม่มีนะคะ ที่นี่เขาจะย้ายไปที่ตลาดนัดใหญ่นะคะ ทุกคน ตลาดนัดก็จะมีประจำหมู่บ้านนะคะ ทุกที่นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือตลาดสดบ้านเรานะคะ ที่ทุกคนมาจ่ายตลาดก็มาที่นี่นะคะ ถ้าใครอยากได้ผักสดผลไม้สดนะคะ ก็จะราคาถูกกว่าในห้างนะคะ ทุกคนค่ะ ชุดว่ายน้ำกำลังมาแรงค่ะ ทุกคนชุดละสิบยูโรนะคะ ประมาณสี่ร้อยบาท นี่วานเคยซื้อไปแล้ว ก็จะมีสินค้าตามฤดูกาลนะคะ เสื้อผ้าก็ตามฤดูกาลเหมือนกัน ผักผลไม้ก็มีตามฤดูกาลเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ทุกคนคงจะจำได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ที่ประจำตลาดของเราค่ะทุกคน เดินดูไปพร้อมๆกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ เมืองปฏิป้ายาค่ะทุกคน ช่วงเช้าอากาศดีหน่อยค่ะ ยังไม่ร้อนมาก แต่ถ้าออกมาสายๆหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มเก้าโมงสิบโมงนี่ร้อนมาก เหงื่อไหลไคลย้อยเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เรามาถึงตลาดผักตลาดสดแล้วนะคะ ทุกคน บ่ายโมงเขาก็เก็บเกลี้ยงแล้วค่ะ สถานที่นี้ก็จะเป็นที่โล่งเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเปิดขายเป็นเวลานะคะ ทุกคนค่ะ เราไม่สามารถเปิดแช่ขายได้ทั้งวันทั้งคืนเหมือนบ้านเรานะคะ ถ้า สิบเอ็ดโมงเขาจะเก็บเกลี้ยงเลยค่ะ โล่งเลย ก็จะไม่เห็นแผงอะไรสักอย่างเลย ไอ้ผักผลไม้นี้นะคะ ก็จะมาจากสวนของเขาเอง เมืองที่อยู่ใกล้นะคะ ก็คือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ก็เอามาขายที่เมืองปฏิปายาของเรานะคะ ทุกคนค่ะ หรือก็คนที่อยู่ในปฏิปายานะคะ มีสวนเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะมาตั้งร้านขายที่นี่ เอาผักปลอดสารพิษนะคะ ก็มาวางขาย เป็นแผงเล็กๆนะคะ เป็นล็อกเป็นล็อกของใครของมันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นเอามาจากสวนเขาเองค่ะ สวนเล็กๆของเขาเอง นี่ดูบรรยากาศผักผลไม้ช่วงนี้ ตอนนี้นะคะ ผักที่ออกก็จะเป็นไอ้ ตอนนี้องุ่นออกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เชอรี่ก็ยังมีอยู่ แล้วก็เมลอนนะคะทุกคน ก็ออกเยอะช่วงนี้อากาศร้อน แล้วก็มะเขือเทศด้วยค่ะทุกคนค่ะ ก็จะราคาถูก มีฟักด้วยค่ะ ข้าวโพดก็ออกเยอะค่ะช่วงนี้ค่ะ ไอ้ฝักฝักละห้า สิบสตางค์ก็ประมาณ ยี่สิบบาทบ้านเรานะคะ ข้าวโพดดิบ นี่นะคะ สินค้ามาจากสวนของเขาเองนะคะ ธรรมชาติค่ะทุกคน ปลอดสารพิษค่ะ ผักผลไม้ นี่กำลังตั้งร้านเลยค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งยูโร หนึ่งยูโรห้าสิบนะคะ ก็ประมาณนี้แตงโมลูกใหญ่มากเลยค่ะ ที่อิตาลีเขาจะผ่าเป็นซีกนะคะ แบ่งขาย นี่ค่ะ เหมือนพ่อค้ากำลังตัด ซีกละประมาณ สองยูโร สามยูโรนะคะ แล้วแต่ นี่ร้านประจำของเรานะคะ ก็มาทุกคนจำได้ไหมคะ ที่ส้มเคยซื้อมะเขือเทศ นี่ แล้วก็มีข้าวโพดด้วย เขาบอกว่าห้าฝักสองยูโร แถมหนึ่ง แถมหนึ่งฝัก ฝักละห้าสิบสตางค์เขาบอก นี่ หัวหอมเล็ก มะนาวออกเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน นี่เชอรี่ก็กิโลละห้ายูโรนะคะ องุ่นค่ะ ออกเยอะค่ะช่วงนี้ ทั้งองุ่นแดงองุ่นเขียวค่ะทุกคน องุ่นไร้เม็ดพวกนี้นะคะ นี่เพิ่งออก วันนี้เห็นมาวางเยอะเลยค่ะ นี่องุ่น เป็นหน้าองุ่นออกมาแล้วค่ะ นี่แหละผลไม้ที่ทุกคนเห็นนะคะ คือช่วงนี้ แล้วก็เปร่าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ พวกลูกพีชลูกแพรนะคะ วันนี้วานกับส้มนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ เดินเดินชมตลาดเล็กค่ะ ในช่วงซัมเมอร์นะคะ วานคิดว่าวันนี้คนพ่อค้าไม่ได้มาทุกคนนะคะ ไม่ได้มาเยอะเพราะว่าอากาศร้อน แล้วก็ทุกคนเขาก็ไปทะเลนะคะ ทุกคน เขาก็เลยไม่เอามาวางขายครบทุกร้านนะคะ ก็จะมีเฉพาะร้านที่เคยๆมานะคะ ร้านประจำที่เขายังมาเหมือนเดิมค่ะ ข้างขวาก็จะเป็นร้านพวกดองนะคะ พวกผักดองปลาดอง ผลไม้ดองนะคะ พวกองุ่นพวกนี้นะคะ ดอง นี่เมลอนเยอะเลย แตกจากแตกต่างจากบ้านเราไหมคะ เมลอน นี่ ว่าเพราะว่าลูกที่มันเป็นเส้นๆมันจะหวานหน่อย วานถามส้มว่าอันนั้นมันแตกต่างกันยังไง ข้างในมันเป็นยังไง ส้มบอกว่าไอ้ตรงที่เป็นเส้นๆน่ะขายบ้านเราแต่เหลืองๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เหลืองๆมันจะมีทางพวกอยู่ทางเกาหลีมากกว่า ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศพ่อค้ากำลังทำงาน อันนี้ก็ร้านปลาประจำของเรานะคะ ก็จะมาอังคารพุธแล้วก็เสาร์ ค่ะ ก็จะมา พฤหัสก็จะไปที่ตลาดนัดใหญ่เหมือนกันค่ะ ร้านปลาร้านประจำของเราค่ะทุกคน พ่อค้าถามวันนี้ไม่เอาเหรอวานบอกว่ายังไม่เอาขอเดินดู ก่อนจะมาเอาทีหลังนะคะทุกคน เพราะว่าต้องเดินเยอะค่ะวันนี้ เดินดูทั่วๆก่อนเหนื่อยแล้วค่อยมาซื้อนะคะ แล้วค่อยกลับบ้าน เห็นไหมคะแผงเล็กๆทุกคน แม่บ้านต่างแดนเนาะ พอเห็นพวกผักผลไม้นี่มีความสุขมากๆเลย ดูได้ทั้งวันค่ะทุกคน ถ้าอากาศไม่ร้อนเราก็อยู่จนร้านปิดนะคะ จนร้านเลิก นี่แหละค่ะ ผักผลไม้ของคนอิตาเลียนช่วงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เดินไปดูพร้อมๆกันค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะบรรยากาศ ของตลาดนัด ที่ปฏิปายานะคะ ถ้าวันไหนไม่มีตลาดนัดนี้ก็จะโล่งเลยค่ะ ถนนกว้างเลยตรงนี้นะคะ เขาจะใช้ในการจัดงานต่างๆนะคะ ทุกคนในช่วงงานช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมาจัดงาน พิธีอะไรต่างๆ ก็ที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะเป็นที่กว้าง นี่มีขายชีสประจำด้วย ขายชีสขายแฮมขายซาลามี่นะคะ ที่เป็นรส นี่ผักผลไม้พ่อค้ายังเอาลงมาไม่ครบนะคะ ทุกคนค่ะ เราเดินชมก่อนค่ะทุกคน เดินชมผักผลไม้ก่อน เดินดูก่อน เปรียบเทียบราคาของแต่ละร้านก่อนนะคะทุกคน ว่าร้านไหนให้ราคาถูกกว่าแล้วก็คุณภาพเท่ากันนะคะ เราก็เป็นข้อดีของลูกค้า ที่เราสามารถเลือกได้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะมันมีหลายร้าน ที่นี่ ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็จำหน้าพวกเราได้หมดแล้วนะคะทุกคน นี่เมลอนก็แต่ละร้านก็แตกต่างนะคะ บางร้านก็ สองจุดห้า ยูโร บางร้านก็ลูกละหนึ่งยูโรนะคะทุกคน นี่ดูค่ะ ผลไม้สดๆค่ะทุกคน ลูกพีชลูกแพร ลูกเล็กๆ ไอ้ลูกพีชนะคะ ลูกแพร นี่ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นคนที่อยู่ในปฏิปายานี้ค่ะ ของดอง ทั้งหลาย บ้านเราเนาะ พวกมะขามดอง พวกมะกอกดอง มะม่วงดองเนาะ ที่นี่ก็เป็นมะกอกดองค่ะทุกคน มะ มะกอกแล้วก็มะกอกดำ มะกอกเขียวนะคะ ดูมะเขือ แล้วก็มะเขือเทศ สุกี้นี่นะคะ มะเขือเทศอร่อยมากเลย วันเคยซื้อไปแล้วติดใจแล้วค่ะทุกคน เอาไปทำสลัดนะคะ ใส่น้ำมันเกลือ แล้วก็ ออริกาโนนะคะทุกคน อร่อยมาก ลูกเล็กๆลูกแพร เล็กมากเลยอากาศมันร้อน ดูองุ่นค่ะโลละหนึ่งยูโรนะคะโลละสี่สิบบาทองุ่นเขียวๆนะคะทุกคน นี่เข้ามาขายเริ่มเริ่มออกแล้วค่ะ นี่ลูกค้าก็เลี้ยงดูร้านนี้นะคะ กิโลละหนึ่งยูโรทุกชนิดเลยค่ะทุกคนก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็เหมือนบ้านเรานะคะ ถ้า ศูนย์จุดเก้าเก้า ให้ลูกค้าก็ดูว่ามันราคา ถูกกว่าหน่อยนะคะแค่หนึ่งเซนต์ แต่คิดจริงๆแล้วก็หนึ่งยูโรนะคะทุกคนค่ะเวลาเขาคิดตังค์ นี่ ดูบรรยากาศดูมะเขือ มะเขือออกเยอะเยอะค่ะทุกคน มะเขือเยอะมากแต่ถ้าเป็นมะเขือบ้านเราเนาะมันก็จะซื้อประจำค่ะอันนี้มันหยาบเราต้องไปทำให้มันสุกก่อนถึงจะกินได้ดูค่ะบางร้านก็เพิ่งมาเพิ่งมาตั้ง เพิ่งมาตั้งร้าน แต่ร้านเสื้อผ้าก็จะมาเร็วหน่อยค่ะทุกคนดูค่ะคนซื้อยุ่มย้ำยุ่มย้ำเลย ดูราคาถูกเสื้อผ้ามือสองนะคะนี่ นี่ ตลาดนี้ก็จะราคาสูงหน่อยกว่าตลาดนัดนะคะทุกคนค่ะอันนี้ ตลาดประจำของเขาพ่อค้าก็แม่ค้าหน้าเดิมนะคะทุกคนที่มาขายที่นี่ ก็เหมือนกับเราตั้งร้านประจำของเขานะคะ ร้านที่นี่ไม่ได้ขายฟรีนะคะทุกคนเขาก็ต้องจ่ายค่า ธรรมเนียมให้ตำรวจเหมือนกันพวกสรรพากรเขาก็มา เก็บตอนเช้านะคะ เก็บแผง วันเห็นตอนเช้าเห็นเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็มาเก็บตังค์ ที่นี่เหมือนกันกับพ่อค้าที่เขามาตั้งร้านที่นี่นะคะไม่ได้จ่ายฟรีนะคะทุกคน ก็ต้องเสียค่าตั้งร้านด้วยค่ะเหมือนบ้านเรา ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาทุกเช้านะคะมาเขียนชื่อแล้วก็จดแล้วก็ ต้องจ่ายตังค์ให้เขาเหมือนกันค่ะทุกคน นี่นะคะเสื้อผ้ามือสอง ยังสภาพดีอยู่เลย ก็มีหลายแบรนด์ด้วยค่ะทุกคนหลายแบรนด์ให้เราเลือก นี่คนก็เยอะนะคะทุกคน นี่เราประจำนะคะเราก็มาเลือกเลือกตามเขาเขาพาเลือกเราก็เลือกนะคะทุกคน ความสุขของแม่บ้านในต่างแดนจะทำอะไรล่ะคะก็ทำกับข้าวเราก็เดิน มาจ่ายตลาดนะคะ อันไหนของสวยๆงามๆก็หยุดดูพอเป็นสีสันนะคะทุกคน นี่พาทุกคนชมบรรยากาศบอกให้ส้มลอง เสื้อ เราก็เดินดูเสื้อผ้านะคะมือสอง เดินดูทุกแผงเลยค่ะทุกคนค่ะ คุยคุยดูเผื่อจะเจอตัวที่ถูกใจนะคะทุกคน นี่ราคาเราก็ดูเปรียบเทียบราคาแล้วก็เนื้อผ้าด้วยค่ะทุกคน บางร้านก็ขายถูกบางร้านก็ขายแพงไอ้ที่ติดราคาก็ตามราคานั้นเลยนะคะไอ้ที่ไม่ได้ติดราคาเราก็ต้องถามเอานะคะเพราะว่ามันเป็นยัง ใหม่อยู่นะคะเสื้อผ้ายังใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ถูกใช้แต่ถูกโละออกนะคะทุกคน ก็จะแพงหน่อย ตัวไหนเราชอบนะคะเราก็ซื้อ ตัวละสองยูโรสามยูโรค่ะทุกทุกคนค่ะ ถ้าเป็นมือสองนะคะ นี่เลือกสบายเลยค่ะ เหมือนกันออกกำลังกาย ไปทุกแผงนะคะเราดูทุกแผง กางเกงกางเกงยีนนี่สวยมากเลย วันชอบดูกางเกงยีนนะคะ ดูเสื้อผ้าสีสัน พวกแม่บ้านนะคะก็จะมารื้อเยอะมากเลยมาเยอะมาก คนเฒ่าคนแก่นะคะทุกคนก็มาดูเสื้อผ้ามือสองเยอะมากใครที่เดินออกกำลังกายช่วงเช้านะคะก็จะมาหยุดที่ตลาด นี่ก็มาดูของมือสองเหมือนกับเรา มีกระเป๋าแต่ไม่เยอะนะคะที่นี่ก็มีกระเป๋ามือสองเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนตลาดนัดใหญ่นะคะทุกวันพฤหัสที่เราไปนะคะนี่เขาก็จะกองแบบนี้เลยใบละห้ายูโรนะคะ ทุกคนค่ะที่กองกองอยู่นั่นกระเป๋า เราลื้อ ช่วยกันลื้อค่ะช่วยกันลื้อช่วยกันใช้ นี่ของมือสองไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะคะ คนอื่นเขาก็เลือกเหมือนกัน เพราะว่ามันยังมีสภาพประหยัดนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดีค่ะทุกคนเราต้อง ช่วยกันใช้ช่วยกันจ่ายนะคะทุกคน นี่บรรยากาศช่วงเช้าของแม่บ้านอิตาเลียนนะคะทุกคนค่ะ นี่ ความสุขของพวกเรานะคะแค่ได้มาเดินช้อปปิ้งนะคะไม่จ่ายตังก็มีความสุขค่ะขอให้ได้มาเดิน นี่ทุกคนก็จะบอกว่ามาเฉพาะตลาด หวานกับส้มมาเฉพาะตลาดไม่รู้จะไปไหนนะคะทุกคนค่ะไม่ได้ไปไหนเลย มันก็อยู่เฉพาะบ้านในหมู่บ้านนี้แหละค่ะทุกคน แฟนเขาทำงานนะคะ ก็มีเฉพาะวานที่ออกมาข้างนอกมาจ่ายตลาดนะคะทุกคน นี่เราก็ดูกระเป๋า ไปพร้อมกัน นี่เข็มขัดตัวนี้สวยมากเลย
ใช่หรอก
มันเป็นของอะไรมั้ง
มันเป็นของเอช แอนด์ เอ็ม
อ่า
บ่แท้หรอก
ไม่แท้โอเค
มาเบิ่ง
ลด
เบิ่งสิใส่ให้เบิ่งนี่น่ะ
ไปไปให้เบิ่งนะ โอ้ย เจ้าของอุ้ยตัวใหญ่บ่อุ้ยคือ อันใดข้างหน้าอันใดข้างหลังอุ้ยสวยอยู่เจ้า เจ้าใส่นั้นสวยอยู่
สวยอยู่เนาะ
อืมมันเปิดหลัง มันมันดีไซน์สวยเนาะมันมันสูงข้างหนึ่ง
ยี่ห้อหยัง ไม่ผ้ามันนิ่มผ้ามันแบบว่าเย็น
อืมเจ้าใช่เจ้าอยู่แล้วผ้านิ่ม เอาโสมโสมเบิ้งเบิ้งอันนี้ให้แหน่ วางซะก่อน เอาใส่ตัวเจ้าให้ค่อยดูหน่อย
ตัวนี้สวย
หันหน้าดิ อุ้ยสวยอยู่
เอาไหม
โอ้ยไม่
เอา ไม่
เจ้าใส่มันสวยค่อยชอบให้เจ้าเบิกใส่ให้ค่อยเบิ้ง มันสวยดี
สวยอยู่นะตัวเนี้ย
อืม
เนาะใส่กับผ้าใบได้
ใช่ อืม
นี่นี่
บอกบอกแต่อันนี้ผู้พากันใส่เสียเวลาออกมาก็ใส่แต่ตัวเก่านี่แหละ
โอ้ยแต่งงานหลายผัวก็สิว่ามื้อนี้ก็สิย่างออกมานี่ก็สิยิงหูอีกละ ผัวก็ได้โอ้
เป็นตำอีกแล้ววะติ
ไม่เอาผัว ยิ่งแต่หูฉัน
ยิ่งแต่หูฉัน
อันนี้มันยังใหม่อยู่นะเนี่ย
วันเดินมาเจอนะคะ เครื่องช่างสมัยเก่าสมัยโบราณนะคะทุกคนค่ะ วันสนใจ วันก็เลย ขอเขาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ ใครเกิดทันมั่ง วันเกิดทันอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องช่างสมัยเก่าไอ้ตัวนี้นะคะ นี่เขายังมีใช้อยู่นะคะ ทุกคน นี่ มาเดินดูต่อค่ะ ดู ราคา ผลไม้ผักผลไม้ต่อค่ะทุกคน สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดู โอ้ยสีสันมะเขือเทศ น่ากินมาก กินสดๆยิ่งอร่อยค่ะ รสชาติ นี่เขาให้เมลอนนะคะพอคนละซี่ก็มาชิม เขาผ่าให้มาชิมนะคะ ถ้ากลัวมันจะไม่อร่อย เขาก็เลยให้มาชิมนะคะ ทุกคนค่ะ เมลอน พ่อค้าประจำนะคะ ทุกคนค่ะ ดูผลไม้ ผักผลไม้ สดสด ใครอยากได้ตักหยิบไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ผลไม้ ผักผลไม้ อยากได้ลูกไหน อันนี้เมลอนลูกละหนึ่งยูโรนะคะ ทุกคนค่ะ ร้านนี้ ลูกละหนึ่งยูโรค่ะ ทุกคน ดู นี่เราก็ต้องเดินเข้ามาข้างในอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาก็จะต่างจากไอ้ตรงที่อยู่หน้า ถนนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ได้แล้ว กิโลละดูลูกพีช กิโลละหนึ่งยูโร ร้านนี้นะคะ มันก็จะถูกหน่อย มีให้เลือกนะคะ
Signora, non mi riprenda.
ดูราคาค่ะทุกคน
Sono in incognito.
ช่วงนี้เป็นช่วงผักออกเยอะ มะเขือเทศออกเยอะ ร่วงเยอะมากค่ะทุกคน นี่มาดูกางเกงยีนอีก ต่อด้วยกางเกง เสื้อผ้ามือสองค่ะทุกคน อันนี้ห้ายูโรนะคะทุกคนค่ะ ไอ้แผงนี้นะคะ ไอ้ตรงไหนที่เขาไม่ได้เขียนราคาเขา จะ เรียกเอานะคะ เขาจะ เราต้องต่อราคาเขาเอานะคะทุกคน นะคะ บรรยากาศ ในช่วงเช้านะคะ ทุกคนค่ะ ของตลาด บ้านเรา อันนี้ก็ร้านนี้ก็หนึ่งยูโรค่ะทุกคน วันนี้วันก็ มาเดินนะคะ ตลาดตอนเช้าออกกำลังกายค่ะ กับเพื่อน ส้มนะคะ ทุกคน ก็เลยนำบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในช่วงวันเสาร์นะคะ มาฝากทุกคนนะคะ และก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชอบการเดินตลาดเหมือนพวกเรานะคะ ในต่างแดนนำมาฝาก วันนี้หลังจากเราเดินตลาดนะคะ วันก็มาหยุดที่บาร์นะคะ ทุกคนอยากดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็โคซองมาเจอแมลานี่นะคะ แต่ส้มกลับบ้านไปแล้วนะคะ ทุกคนมันร้อน แมลานี่ไม่ชอบเดินตลาดนะคะ แกร้อน เราก็มาได้หยุดที่บาร์จบไปด้วยภาพนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็คือบาร์นะคะ อิตาเลียนคาปูชิโน่นี่ค่ะก็แก้วละหนึ่งยูโรนะคะ ที่หวานสั่งโคซองก็หนึ่งยูโร ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ถูกค่ะ ของกินที่นี่บาร์นะคะ